อ่ะแล้วมีใครอีกมา
ยากถ้าคนนั้นน่ะยาก
ยากเข้าถึงยากจะตาย
ไม่ถ้าไม่รวมพี่จิ๊กอะพี่รวมพี่เอาพี่เลือกใครอันนี้แบบบ้าบ้า มีกี่ชื่อเดี๋ยวผมค่อยๆคัดออกทีละชื่อให้พี่ทายถูก
ถ้าเองโกหกพี่
เออ
พี่จะบอกอีกเรื่องหนึ่งของเองกับแจงเราพูดตรงนี้เลย
เออเอาเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันรู้ความลับของกันและกันไงไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเผาพี่บอลเองกูก็รู้เยอะเหมือนกัน
อ่ะ
แต่พี่แจ๊ดได้อะไรครับ
ไม่ได้อะไรเลยนั่งเออเออแกล้งบ้าแกล้งบ้า
เหมือนผู้หญิงที่ที่ผู้หญิงสักลาย
ก็ใช่ไงก็รู้แล้วก็ไม่อยากจะไปถามมันนะว่าเอ๊ะแล้วไปคุยกับผู้หญิงสักลายคนนี้ได้ไงทั้งทั้งที่คนอื่นก็ต้องผ่านคนนู้นคนนี้มาแล้วมันมาถึงได้ยังไง
อ่ะเดี๋ยวนะย้ายมานั่งนี่
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งเหมือนนั่งผิดที่
เรื่องที่มันคุยกันน่ะ
ครับ
กูต้องรู้ด้วยเหรอ
พี่คิมเหรอ
ใช่
ไอ้แจ๊คคนแรกกูถูกเลยเหรอ ไม่ไปคนอื่นอีกเลยเหรอ
จะจบง่าย
มึงจะให้กูคอยอีกนานไหม
ๆอุ้ยเขาอยากพูดด้วย
หมดแล้วเขาหมดแล้ว
สวัสดีครับ เราสนิทกันไหมครับ
เขาอยู่กับเราไหมเนี่ย นี่เขาเขาอยู่กับเราใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเจอผมจะพูดกับผมว่าไง
อาเฮีย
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 ไอ้อะไรได้ยินเนี่ย
พี่คิดถึงใคร
พี่ผัดไทย
ตอนนี้พี่ไปรุ่นใหญ่พี่เขวไปรุ่นใหญ่
พี่ต้องไปรู้จักเพราะว่ามีพ่อตายมา
แล้วพี่ก็ลองคิดดูสิว่าใครจะพูดกับพี่คำนี้ได้บ้าง
เอางี้ไหมพี่บอล ให้พี่จิ๊กเต้นให้พี่จิ๊กเต้น แล้วให้อ้าวแล้วให้อ้าว
สรุปจะเป็นใครสรุปจะเป็นใคร
แสดงเก่งแสดงเก่ง